อยู่ดีๆขนลุกแปลว่าอะไร ลางดีหรือลางร้าย คุณเคยไหมอยู่ดีๆก็ขนลุกทั้งที่ไม่มีลม ไม่มีอะไรเย็น บางคนบอกว่าแค่ร่างกายปรับอุณหภูมิ แต่บางคนกลับรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ใกล้ๆ วันนี้เราจะพาไปดูว่าขนลุกแบบไหนคือลางดี และแบบไหนคือลางร้าย แล้วคุณควรทำตัวยังไงเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ 1. ขนลุกเท่ากับลางบอกเหตุในความเชื่อโบราณ ในหลาย ๆ วัฒนธรรม รวมถึงความเชื่อไทยโบราณ ขนลุกถือเป็นสัญญาณเตือนจากสิ่งที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นเทวดา วิญญาณ หรือพลังงานบางอย่างที่กำลังเคลื่อนไหวรอบตัว โดยเฉพาะถ้าอยู่ดีๆ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว โดยไม่มีเหตุผลทางกายภาพ บางคนเชื่อว่านั่นอาจจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างถึงคุณ 2. ลางดี ขนลุกเวลาตั้งจิตอธิษฐาน ถ้าคุณกำลังตั้งจิตอธิษฐานหรือขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วอยู่ดีๆ ขนลุก อาจถือเป็นการตอบรับหรือสัญญาณแห่งพร เหมือนเป็นการบอกว่า พรนั้นจะเป็นจริงหรือมีผู้ได้ยินแล้ว บางคนสวดมนต์แล้วขนลุกทุกครั้ง อันนี้ถือว่าจิตเริ่มละเอียด หรือพลังงานเริ่มเปิดรับ 3. ลางร้าย ขนลุกแบบไม่สบายใจ ถ้าอยู่ดีๆ ขนลุกและรู้สึกใจหวิวหวิวไม่สบายใจหรือเหมือนโดนจ้อง โดยเฉพาะในสถานที่เปลี่ยว มืด หรือเวลาเดินผ่านทางสามแพร่ง ให้ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณควรหยุดและตั้งสติ อย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องสำคัญ อย่าเพิ่งเดินทางไกล ให้ท่องในใจเบาๆว่า ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองข้าพเจ้าให้ปลอดภัย หรือถ้ามีพระเครื่องหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ ให้จับไว้แน่น ๆ แล้วขอให้ปกป้องคุณ 4. เวลาเกิดเหตุสำคัญมาก ถ้าอยู่ดีๆ ขนลุกในเวลากลางคืนโดยเฉพาะช่วง5ทุ่มถึงตี 3เป็นเวลาที่พลังงานมักเคลื่อนไหวสูงที่สุด และคนมีสัมผัสพิเศษมักรับรู้ได้ชัดเจน แต่ถ้าเกิดขึ้นกลางวัน ในวัด สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หรือระหว่างฟังธรรม อันนี้คือขนลุกแบบดี ให้คุณรีบตั้งจิตขอพรทันที 5. ขนลุกระหว่างคิดถึงคนบางคน ถ้าคุณกำลังคิดถึงใคร แล้วอยู่ดีๆ ขนลุก อาจแปลว่าเขาก็กำลังคิดถึงคุณ หรือบางครั้งเป็นการเตือนว่าเขากำลังลำบาก ต้องการความช่วยเหลือ ให้ลองติดต่อหาเขา หรือส่งความปรารถนาดีไปทางใจ บางครั้งการนึกถึงกันก็สร้างแรงสั่นสะเทือนบางอย่างในพลังงาน สรุป ขนลุก ไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย แต่มันอาจจะเป็นเสียงเตือนจากจักรวาล บางทีมันอาจบอกคุณว่า ตอนนี้มีอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ใครที่กด Subscribe และกดติดตามช่องนี้ ขอให้คุณรวย ขอให้ถูกหวย เงินทองไหลมาเทมา โชคลาภเข้ามาไม่ขาดสาย ไม่มีหนี้ ไม่มีทุกข์ มีแต่ความสุข คิดสิ่งใด ขอให้สมหวังทุกประการ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ